ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเติมเกมยากเติมเกมแพงอยู่แล้วก็นี่เลย Pay to Win TOPUP บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมเกม Cabal Infinite Combo หรือเกมต่างๆได้ทันทีที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ
ไปครับเราไปดูกัน ว่าถูกต้องหรือไม่ เดี๋ยว ใจเย็น โอเคขึ้นครบทุกอย่างนะ อ่ะพลังต่อสู้อยู่ ตรงนี้นี่ เป๊ะเลยป่ะทุกคน แป๊บนึงเดี๋ยวผมลากไปใกล้ เป็นไงเป๊ะไหม เป๊ะไหมเป๊ะนะ เป๊ะนะพลังต่อสู้ของอุปกรณ์แม่งแม่งแม่งจริงๆแม่งเขียนชัดเจนเหมือนกันนะ พลังต่อสู้ของอุปกรณ์ สี่ห้าศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด แต่ที่เราบวกกันมาสี่ห้าศูนย์สี่เจ็ดเป๊ะ ทีนี้ถ้าเราถอดของมันต้องเป็นศูนย์ถูกไหมไปเช็คก่อน กูถอดหมด ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ เป็นคนเปลือยเปล่า ศูนย์ ศูนย์ อ่า ชัดเลย นะจ๊ะ คืออย่างนี้ อย่างนี้อันนี้คือสันนิษฐาน X เนี่ย มันน้อยมาก ตรงนี้มันมี ดี วาย อยู่สองร้อยถูกไหม มีไอ้นี้อีกเก้าสิบ บวกสองข้างก็หนึ่งร้อยแปดสิบเป็นสองร้อยแปดสิบ มีที่ อ่าติดติดมาอีกสิบเป็นสามร้อย สามร้อย หูสองข้างพันสอง พันสอง ถ้าอย่างนั้น แสดงว่า Warrior กูต้องหลบได้ ไปดูเอาวอลงเลยนะถ้าวอถ้าวออีกฝั่งตีมิดคือชัดนะ ใส่เลย วอหูหลบ มีที่นี่ที่เดียว ที่กู <laughs> วอหูหลบอ่ะแม่งเดือดจัด เอ่อชาร์จก่อนไหมชาร์จเนาะ ชาร์จ force kick อ่าแทง แทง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 แล้วทำอะไรต่อดี แทงแล้วก็อ่ะนี่ อ่ะท่าอ่ะท่าใหญ่สักท่าอ่ะ ใช้ท่าคัดด้วยแอด ไม่ได้เรียนไหมพี่ นี่ เอาตามนี้นะเอาของปกติก่อน เนี่ยนะ ลองให้สิ้นสงสัยดาบอ่อนดาบอ่อนสุดมา ไม่ตรงคอนเซ็ปต์ นี่กูต้องลงทุนอะไรอย่างนี้เลยวะ <laughs> นะ อ่ะ มีชิ้นเดียว มีเจ๊แท็กด้วย เป็นวอลหลบไม่พอ ยังเป็นวอลเวทอีก พลังเท่าไหร่ฮะ สองหมื่นสามก็ดูกระจอกจัด อะ วอลหลบ อันนี้บอท โอ้โหแต่ก็แต่แต่ไอ้บอทไอ้เห็นไอ้บอทไอ้เห็นชัดนะว่ามิดอ่ะ ดูแม่งมิดไอ้สัส อ่ะ กับบอทเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงเฮ้ย ใครนี่ ทำไมพลังคุณต่ำจัง ไหนลองสิ อ๋อของแจก เอาเป็นไงล่ะของแจกก็มิดอะดิ พลังเราสองหมื่น เออตีติดคีดด้วยว่ะเอาดิ เออ มิดไปอีกโอ้โห เป็นไงวอลหลบไม่มีอยู่จริงนะเว้ยทุกคน ไอ ไอที่เห็นเรามิดได้เนี่ยไม่ต้องไปแปลกใจนะครับดูดาบผมก่อน ดูดาบผมก่อน ผม ผมมิดผมบล็อกอะแม่งแม่งเรื่องปกติมากแต่อีกฝั่งมิดเนี่ยเป็นผิดปกติจัด ดูดิ ดูสิ ดูดิ ชนะเฉย โอ้โห สุดยอดจริงๆ Warrior ตัวนี้ อ่ะ เก้าหมื่นมันยังยังน้อยไป เราลองกับแสนห้าดู นะครับ มาเลยชุดจัดเต็ม ตีอย่างน้อย อู้มิด <laughs> เข่าปุ๊บมิดเลย มิดอีก <laughs> มิดอีก โอ้ยเหี้ยวอหลบ เออ วอหลบได้ หลบได้ <laughs> มิด โอ้โห ชัดเลยอย่างนี้แบบ ชัดแล้ว กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว ว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้เป็นยังไง วอมิด เฮ้ย บ้าพี่ มัน พี่ พี่มันแปลกจริง อันเนี้ย ดู ดูดิ พลังสองหมื่นอย่างอื่นแต่ใส่เสื้อตัวเดียว ของแอมไม่ใช่คู่ต่อสู้อ่ะ เอ้ย จริงๆ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าผมทำของทั้งตัว ของแอมไม่ใช่คู่ต่อสู้นะ มันก็ได้อยู่อ่ะ ก็เท่ากับว่านับแค่ผลของอุปกรณ์ แสดงว่าเวลาต้องคำนวณอ่ะ ก็คือต้องคำนวณย้อนกลับหมดเลย ไอเทมมีอะไรบวกเท่าไหร่มั่ง คุณอยากรู้ stat ของตัวเอง ก็ต้องไปบวกเอาเอง แล้วจดมา ว่าคุณมี attack rate เท่าไหร่ คุณมี stat อะไรเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้ โอ้โห หนักจัด